กตปุญญาตาไม่ได้ทำคุณงามความดีหรือสร้างบุญกุศลมาแต่ปางก่อนแล้ว อย่าฝันเลยว่าจะได้เกิด จะได้มาเกิดให้ จะได้มาร่วมกับพ่อกับแม่ อย่าฝันนะ เพราะกุศลผลบุญ ที่เรากระทำไว้แต่ปางก่อนต่างหาก จึงได้มาเกิดเป็นมนุษย์อัคคังมนุษย์เสสุ การเกิดเป็นมนุษย์นี่แสนยากแสนลำบากมาก อย่าว่าตั้งแต่สามเทพเจ้าแดนแห่งสามเทพเจ้าหรือสวรรค์6ชั้นตลอดทั้งพรหม16ชั้น ยังปรารถนา มาเกิดเป็นมนุษย์ นับตั้งแต่สัตว์เดรัจฉาน เปรต อสุรกาย จนกระทั่งถึงมหาอเวจีนรก อันเป็นอบายภูมิ อันเป็นอบายภูมิ ยังปรารถนาที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์ อยู่พ่อพระแม่พระ แล้วพวกเราเป็นมนุษย์ล่ะ เราได้เปรียบเขาแล้วไม่ใช่เหรอ นึกหรือยังว่าเราได้เปรียบเขาแล้ว เราจะเอาไหม บุญกุศลน่ะ เราจะเอาไหมอริยมรรคอันเป็นหนทางเดิน หรือเราจะเอาอบายมรรค ถามตัวเอง